ฮะ งานของเราเสร็จแล้ว เยี่ยมมากทอช เออ เออ โอ๊ย ว้าว เออ ฉันไม่เป็นไร เกือบไปแล้วสิ โอ้ ไปซ่อมให้หมดเลย วู้ฮู้ เออ เร็วเข้าทอช เรามีงานต้องทำนะ เร็วเข้าทอช เรามีงานต้องทำนะ
สวัสดีทีม ทูบ็อกซ์ มีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นที่อ่าว เขาอยากจะสร้างรังใหม่ของตัวเอง แต่เด็กชายผู้ซุ่มซ่ามคนนี้พยายามจะคว้าไม้ท่อนใหญ่ในอากาศ และเขาก็ไปเร็วเหลือเกิน เขาเลยร่วงลงมาที่ชายหาด และท่าทางจะบาดเจ็บ มีเกิลต้องการความช่วยเหลือจากเธอนะ
Anime Watch พร้อม Anime ทู พร้อม พร้อมลุยแล้วหรือยังทอช กำลังไปช่วยแล้ว เร่งมือเขาเถอะ เย้ ไปกันเลย เป็นจุดลงจอดที่เยี่ยม เร็วเข้าเถอะ ไม่ต้องห่วงเราจะดูแลเธอเอง ไปดูกันเถอะ อืม อืม เข้าใจแล้ว นี่น่าจะได้ผล ฮะ ผมว่าคุณจะรู้สึกดีขึ้น วู้ นายทำได้นะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ว้ายฉันแน่ใจว่าต้องทำได้ ทำไมมันไม่ทำงานน่ะ เออ เฮ้ย เออ โอ้เพื่อน ฮอชเจ้าหมาบื้อ โอ้ใช่ ฉันนึกออกแล้ว Anime Watch ทำงาน Anime Pop เริ่ม ฉันแน่ใจว่านายจะช่วยได้ พร้อมไหมเพื่อน เฮ้ย อยู่นั่นไง ไปลุยกันเลย อืม เฮีย ฮ่าฮ่าฮ่า ทอชกับฉันเราหาทางแก้ไขได้เสมอ <laughs> ไม่ต้องกลัว นั่นสุดยอดเลย ไอ้เวอ สกิปปี้ดู ทีมทูบ็อกซ์ ภารกิจสำเร็จลุล่วง เย้ฮ่า ได้เวลาเล่นแล้ว เย้ฮ่า เย้ การผจญภัยวันนี้สุดยอดไหนว่าไหมทอช ระวังด้วย แก้ไขร่วมกันเพื่อนกันตลอดไป